เอาละครับพี่น้องรับเข้าสู่โรงเรียนมะกอกใน Let's School อี พี ที่เก้ากันแล้วนะฮะทุกคนฮะโอ้โห มันเดินทางมาถึง อี พี ที่เก้ากันแล้วนะฮะทุกคนเห็นไหมว่ามสองห้องหนึ่งครับเขาต้องการ ห้องเรียนสังคมเพิ่ม เพราะว่า พี่มสามเขาใช้อยู่ฮะ ฉะนั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาสร้างห้องเรียนที่เป็นห้องสังคมใช่ไหม เราไว้ไหนว่าห้องแรกอ๋อตรงนี้ห้องสังคมอืม หรือว่าย้ายห้องมสองขึ้นมาดีไหม เออย้ายได้ปะ ลองย้ายไหม ขยับ ขึ้นมาตรงนี้ งี้ไหม เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ บนห้องนั้นก็มีสองห้อง แล้วก็เอาห้องเบรกมาไว้ตรงนั้นเหรอ เออขยับไหม เออสวยงามนี่ อันนี้ล่ะก๊อปปี้ได้ไหมล่ะ อ่าไม่ได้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  เหมือนห้องมันจะยาวไปเหรอ เออจริงๆเหมือนห้องมันยาวไปนิดนึงนะแต่ไหนลองดูซิ มาสร้างห้องสังคมก่อนสิฮะ เดี๋ยวโรงเรียนเราจะไม่มีห้องเรียนนะมันจะแบบไม่ผ่านกันนะ ห้องสังคมห้องนี้ใช่ไหม อือฮึ อู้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 ใจเย็นนะใจเย็นนะ ประตูนี่ตินจะใช้เป็นแบบนี้ครับเป็น metal small gate นะประตูเหล็กบานเล็ก ทำไมเนี่ยเหรอมันถูกมันไม่ถูกฮะแต่มันได้ตั้งสิบสองต้นไม้ อืมก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ อันนี้กระดานเรียนสองช่องเหรออ่ะโอเคสองช่องก็ได้ อันนี้บวกสิบอันนี้บวกสี่โอเค บวกสิบอยู่ข้างหน้าเลยนี่ จมเข้าไปในกำแพง อ่ะตรงนี้แล้วกันกระดาน เอ่อเดี๋ยวนะมันจะต้องมี เหมือนแบบค่อยๆแต่งไปทีละส่วนฮะ เดี๋ยวนะมันจะมีอันนั้นนะ ที่ร้องเพลงอ่ะอยู่ไหนวะอันนี้นี่นี่อันนี้ก่อน เออที่จับเขา เอ๊ะเดี๋ยวนะมันจะเป็นเหมือนแบบที่ร้องเพลงทุกคนอ่ะนี่ไง ออดออด ลำโพงไงเหมือนโรงเรียนญี่ปุ่นที่เขาประกาศในเนี้ยใช่ไหมล่ะเออต้องมีนิดนึงแหละ อ่ะนี่โต๊ะอาจารย์ครับ สอนอยู่ตรงนี้ โต๊ะนักเรียนนี่อะไรอย่างนี้แล้วกันนะ จะมีแค่คนเดียวที่นั่งหันหลังให้อาจารย์ครับ เราต้องเอ้าเดี๋ยวดิต้องการโต๊ะประมาณสามสิบคนครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบสี่ สามสิบเออตรงนี้ก็ได้นี่อืม อ๋อ จริงๆแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะอันนี้บวกห้านั่งได้หกคนอันนี้บวกสาม อืมเอางี้ก็ได้มั้งเนาะ เออไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวนะมันจะต้องมีความสะอาดเป็นตู้นี้ อือฮึ แล้วก็อันนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้เหมือนเป็นแบบอ่า แผนผังนะว่าใครมาทำเวรเออเวรห้องนี้ เมื่อก่อนงงมากเลยนะว่าเฮ้ยเอ้ยทำไมแบบเราเรียนห้องเราแล้วแบบเราต้องไป ทำเวรห้องอื่นด้วยเงี้ยอ๋อ พอโตมาคืออาจารย์ไม่พอทุกคนเข้าใจความหมายแล้วทำไมเขาให้เด็กไปทำคืออาจารย์ไม่พอครับอีกความหมายหนึ่งก็คือให้เด็กฝึกความมีวินัยไง ถ้าเด็กไม่ทำเลยเนี่ยก็คือแบบยุ่งนะยุ่งนะเออจริง อันนี้อ่าเดี๋ยวนะ เราขยับลมมานี่ครับ พัดลมเพดาน อ่ะตรงนี้แล้วกันโอเค ได้แค่หนึ่งดาวเองเหรอเราใส่กระจกเพิ่มมันจะได้ไหมนะ บวกยี่สิบห้าเนี่ย ไหนลองดูสิ ห้องมันไม่สมมาตรอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ อ่ะเอากระจกมานี่แล้วกัน งั้นเดี๋ยวตินหาอะไรลงให้เขานิดนึงนะเดี๋ยวมันจะมีแบบอะไรติดกำแพงไหม เฮ้ยตินยังไม่เคยวางนี่คืออะไรคือพรมเหรอ หนึ่งร้อย อ่าเป็นพรมจริงด้วยฮะ ห้องสังคมมันดูขลังขลังหน่อยป่ะใช่ไหมไหนลองดูดิแบบดูมุมสูง ปึ๊บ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 เออมันต้องดูขลังขลังเลยทุกคน เออนั่นแหละ ลายตาไหมล่ะ เฮ้อลายตาไหมล่ะเอ้ยใครบอกให้เอาวางเนี่ย ใส่ส้มสักหน่อยไหมไหนนะใส่ส้มสักต้นเนี่ย เออไหนลองแต่งไปเรื่อยละอยากแต่งอะไรตินก็ใส่ไปนะแต่ อืมภาพวาด อ่ะนี่แล้วกันไม่ลงละ ค่อยดูเหมือนห้องสังคมหน่อยไงเหมือนห้องชมรมไง อันนี้เดี๋ยวตินแบบ ที่จริงตินรู้ ตินเว้นไว้นะทุกคนจริงๆนะตินแบบตินคือแบบตินประเมินไว้ก่อนแล้วว่าตรงนี้มันจะว่างไงเออ <laughs> ขี้โมนะ เออพูดไปเรื่อยอ่ะ ไอ้แล้วนี่ทำไมวางไม่ได้อ่ะ อะไรประตูเหรออ๋อมันคือประตูทางเข้าฮะ โอเคตรงนี้แล้วกันนะ วางไปหน่อยอืม เออตินจำลองหมดแล้วทุกคน <laughs> ตินจำลองหมดแล้ว โอเคไหมไหนดูสิ สองทับสามเนี่ยเขาเรียนโอ้วิทยาศาสตร์กันเหรออ่ะวิทยาศาสตร์ไป วิทยาศาสตร์ไหนดูสิเต็มยังครับวิทยาศาสตร์โอ้เต็มเอียดเลย logic อ่ะวิทยาศาสตร์ logic ไปฮะ อ่าคนนี้ไม่เต็มเหรอวิทยาศาสตร์อีกได้ไหม เต็มละ คือเน้นสอนให้เต็มไปเลยฮะ เราได้รู้ทีละคนเลย ไหนดูดิ อืมอ่ะโอเคทีนี้ก็ ศิลปะแล้วนี่ก็นี่เลยอันนี้เดี๋ยวออกนี่เป็น นี่ศิลปะกับ อะไรนะ กีฬา อันนี้ก็ศิลปะทั้งวันเลยฮะ เฮ้ เอ้าสอนชนเหรอ เดี๋ยวนะสลับได้ไหม อ่าไม่ได้เว้ย เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยพอดีเป๊ะโอเค ไหนดูซิอันนี้เป็น morning อันนี้เป็นอะไรอ๋อ อันนี้เป็นอะไรเป็นร้องเพลงโอเคไหนลองเรียนสิ อืมฮึ ตอนนี้ห้องว่างแค่หนึ่งทับหนึ่งเหรอ เออหนึ่งทับหนึ่งไว้ อ่ะมาไม่เป็นไร ก็ให้เขาเรียนด้วยกันละมั้งได้อยู่ละมั้งเออ ลองให้เขาเรียนด้วยกันนี่เด็กแบบหนึ่งดาวสองดาวอยู่ด้วยกันเนี่ย ไปไปเรียนห้องหนึ่งทับหนึ่งครับนั่งได้กี่คนเนี่ย นั่งได้เท่าไหร่นะหนึ่งทับหนึ่งตินอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้หนึ่งทับหนึ่งเหรอ อืมโอเคน่าจะต้องได้เวลาสร้างหนึ่งทับหนึ่งตรงนี้ฮะเดี๋ยวนะ หนึ่งทับหนึ่งเหรอลูก หนึ่งทับหนึ่งเดี๋ยวเอาออกก่อนนะ เอาออกยังไงเนี่ย คลิกขวา โอเคแล้วก็ลบทิ้งฮะ ลบเลย ใช่ ลบขว้างไปครับ โอเคนะเดี๋ยวไหนมาหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งเป็น classroom เดี๋ยวนะมัน classroom classroom อ้าวอยู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้า ไม่ได้เหรอ อ้าววางแผนผิดนะเนี่ยว้ายแย่แล้ว เดี๋ยวนะ ตินหาแบบห้าห้าได้ไหม สามสี่ห้า โอเค ห้ากับเท่าไหร่อ่ะ ห้ากับเก้าป่ะ ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคห้ากับเก้าครับ อ่ะเดี๋ยวหนึ่งทับหนึ่งอยู่ตึกเก่าก่อนนะลูก ห้ากับเก้าเก้าเก้าโอเคนี่ เดี๋ยวถามว่าทำไมใช่ไหมตินตั้งใจจะเอาไปไว้ ตึกใหม่ครับเลยสร้างรอเลยใช่ อือฮึ อืมเดี๋ยวนะไม่ต้องมีประตูก่อนใช่ไหม เดี๋ยวนะประตูประตูประตูโอเคหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับหนึ่งเข้าประตูเดียวก่อนเนาะฝั่งนู้นมันมันมันแน่นๆน่ะ มันแน่นๆน่ะหนึ่งทับหนึ่ง นี่หนึ่งสองสามสี่อันนี้ก็ไม่พอครับโอเค เดี๋ยวตินจะแปะหนึ่งทับหนึ่งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวตินค่อยแบบมาหาย้ายเข้าไปครับ อืม นักเรียนมานักเรียนเดี๋ยวนะเอาโต๊ะอาจารย์ก่อน ปึ๊บ อืมวางไป แล้วก็ปึ๊บวางไปประตูวางแล้วใช่ไหม โอเคอันนี้วางตรงนี้ใช่ละ แล้วมันจะต้องมีเอ่อเหมือนลำโพงสินะเหมือนแบบประกาศ เผื่อตินประกาศเรียกนักเรียนไงแบบมีผู้ปกครองมาพบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม แล้วก็เป็นโต๊ะนักเรียนร้อยห้าสิบอะมีที่มันดีกว่านี้ไหม อ๋อนี่หนึ่งร้อยห้าสิบนี่ดีกว่าเหรอ เอาสักสามสิบคนได้ไหมฮะ อ่าโอเคสามสิบคน แล้วก็ตรงข้างหลังต้องมีเป็นแบบพวกเครื่องทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีกระดานเวรใช่แล้วก็เครื่องทำความร้อน ตรงนี้ซึ่งหน้าร้อนมันก็จะร้อนมากๆหน่อยนะ เดี๋ยวเอาไฟลงก่อนนะไฟไฟไฟ เดี๋ยวนะมันแบ่งยังไงเนี่ย อ่ะงี้มั้ง ปึ๊บไฟหนึ่งอันสองอัน นักเรียนเรียนสลัวสลัวหน่อยไหมแบบเรียนเหมือนอยู่ในโรงหนังอะไรเงี้ย อ่ะมีประตูเอ้ยประตูอะพัดลมบนหัวอาจารย์หนึ่งอันครับแล้วก็กลางห้องอีกอันหนึ่ง จริงๆนะคือห้องพัดลมอะตรงที่เย็นอะคือตรงนี้แค่หกโต๊ะที่อยู่ตรงพัดลมตรงนี้ทุกคนที่เหลือมันไม่เย็นแล้วจริงๆ ตอนตินเรียนมานี่คืออย่างร้อนเลย โคตรร้อนจริง วางไปหน่อย มีอะไรให้ตินวางอีกไหมอ่ะลองวางอันเนี้ย โอเค ตินอยากลองวางพรมอ่ะมันมีพรมอย่างอื่นด้วยไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ อยู่ไหนนะพรม นี่ตารางหมากรุกเหรออันนี้แบบ เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะลองติดสักอันไหมมันเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยเนี่ย อ่าฮะ เป็นบอร์ดหนังสือพิมพ์แบบพิมพ์อารมณ์ประมาณพิมพ์ความขวัญเงี้ยเหรอ ห้องเรียนเป็นแบบพรมสีเขียวอะไม่ อันนี้เป็นแบบห้องที่เราจะเรียนแบบสหวิชาแบบมีทั้งเด็กหนึ่งดาวกับสองดาวแบบไม่แบ่งแยกนะฮะฉะนั้นเราจะเป็นลายหมากฮอตเพื่อเพิ่มความมึนหัวให้นักเรียนครับ เฮ้ยจริงๆมันก็สวยนะพูดไปเล่นไป เออเออมันก็สวยนะเนี่ยเดี๋ยวนะมันต้องมีหน้าต่างนิดนึงใช่ป่ะ หน้าต่างหน้าต่างเนี่ยนะ วันนี้ไม่ได้เรียนนะนักเรียนจริงๆหนึ่งสองสามเออนี่แหละ ไหนดูดิได้ค่าแล้วเท่าไหร่ ถือว่าโอเคครับ เกรดหนึ่งมาทุกทุกคนมา อันนี้มาอยู่ในห้องหนึ่งทับหนึ่งครับไปเออนั่นแหละนะ อาจารย์คนไหนว่างไหมยี่สิบเอ็ดเอาไปฮะเอาไป หนึ่งทับหนึ่งเขาเรียนอะไรเก่งกันไหมนะ เดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับหนึ่งเปิดมาเรียนสังคมก่อนแล้วกัน อืม สังคมสังคมอ่ะสังคมสองวันได้ไหม มีใครเกินไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสังคมสัก อาจารย์อาจารย์ต้องสอนขนาดนี้เลยเหรอครับ อ่ะเดี๋ยวนะอีกคนหนึ่ง นี่เต็มฮะเป็น morning read อ่านเข้าไปอ่านเข้าไป แล้วก็อันนี้เป็นวันแบบวัน clean up แล้วกันเรียนแบบเรียนผสมนะ แล้วก็โอเคเรียนผสม ใช่ละ แล้วก็วิทยาศาสตร์ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเต็มไหมผ่านไหม เอ้ยผ่านหมดมั้งเนี่ย เออผ่านหมดแฮะ แล้วอันนี้ก็เป็น logic เนี่ยนะ logic อยู่ไหนเนี่ย อันนี้คืออะไร คืออะไร logic training อืมไป สอนช่วยๆกันครับวิชาวิทยาศาสตร์หนึ่งวิทยาศาสตร์สอง ได้อยู่สักเท่าไหร่กันเชียวมาเปิดเรียนครับ หนึ่งทับหนึ่งมาเร็ว เออไหนไหนดูดิ เฮ้ยโอเคนะเนี่ยโอเคอันนี้คือเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรเหรอ ทำไมมันขึ้นอุล่ะว้าวร้อนใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนะผมจะใส่พัดลมให้ทุกคน ร้อนเหรออาจารย์ร้อนเหรอผมขอโทษอาจารย์เออ ผมจะใส่พัดลมให้นะ อ้าวใส่ไป ใส่ไป ใส่ไปใส่ไป มีห้องไหนร้อนอีกไหมฮะห้องน้ำเหรอ ทำไมห้องน้ำถึงใส่ไม่ได้อ่ะใส่ไป อ่ะใส่ไป อันนี้ใส่ไปอ่ะโอเคมีห้องไหนร้อนอีกไหมฮะห้องนี้น่าจะร้อนอยู่นะ นี่ก็ร้อนอยู่อ่ะใส่ไป ใส่ไปเดี๋ยวนะ ห้องนี้ด้วยมั้งเนี่ยอ่ะใส่ไป ห้องน้ำนี่ทำไมมันดูแบบชิดๆกันเนี่ยตินออกแบบอะไรของตินเนี่ยโอเคใส่ไป นี้ใส่ไป แล้วห้องพัดลมข้างบนมีแล้วฮะเหมือนตอนนี้เหมือนไอ้ของเล่นไม่พอ สามคนใช่ไหมล่ะ อืม ต้องขยายสินะเดี๋ยวนะ ของเล่นเหรอ ขาดเท่าไหร่อ่ะ ขาดอีกนิดเดียวเอง ลงไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวแบบเดี๋ยวค่อยจัดให้สวยๆอ่ะ เออเอาแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ลงไปก่อนลงก่อน มา student ไปเลย มีใครร้อนอีกไหมฮะ เรียนพัดลมอ่ะมามาพูดตอนเช้าหน่อยมาเร็วมาเปิดเรียนต้องมาแบบพบปะนักเรียนกันหน่อยฮะเป็นปกติอยู่แล้ว อี พี ที่แล้วคือเราพูดแล้วแบบนักเรียนไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่เราก็จะกลับไปใช้มุกเดิมนะฮะ มา เดี๋ยวนะเปิดด้วยการเป็นเพื่อนครับมาเลยยินดีต้อนรับนักเรียนนะ แล้วก็พูดเกี่ยวกับ Academy พูดเกี่ยวกับโรงเรียนหน่อย เออนักเรียนเข้ามาเรียนนี่เขาแบบอาจจะชอบโรงเรียนก็ได้นะ มาบิวเข้าไปฮะ อืมแป๊บเดียวก็ห้าสิบแล้ว ใส่โบนัสไปอีกหน่อยครับใครทำได้มีรางวัลให้ได้มาแปดสิบแล้วฮะเกือบร้อยโอ้โหเดี๋ยวนะ เออ เชียร์อีกไหม ส่ง love เหรอ อ่ะวันนี้ลองเปลี่ยนมารักทุกคนบ้างสิ โอ้ได้มาตั้งสิบห้าเนี่ยตั้งเก้าสิบห้าอย่างเยอะเลยเกือบเต็มไหนๆก็ไหนๆแล้วตินขยายตึกล้อได้ไหม มันร้อยอะลองเอาแบบร้อยเดียวไหมแบบผสมผสานไง เดี๋ยวแบบค่อยขยายแล้วกันเนาะ เอาก่อนเอาให้มันมีที่สร้างนักเรียนห้องเรียนให้นักเรียนก่อน เออเดี๋ยวค่อยขยาย อะไรครับไหนดูซิเป็นยังไง อืมบวกยี่สิบ happiness อ๋อนี่คือมาพักผ่อนเหรอ บวกยี่สิบ science บวกยี่สิบ point ตอนนี้ อ่ะค่าค่าความนี่เรามันน้อยอยู่นะ แบบดูดิโรงเรียนเราไม่ค่อยเก่งอันนี้เลยครับไม่ค่อยเก่งกีฬาอืมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อืมไป เอาให้มันแบบสุดๆอะ ตอนนี้ตึกตินเป็นการผสมผสานระหว่างสมัยใหม่กับสมัยเก่าอยู่ด้วยกันฮะ เออดูดิ <laughs> ดูความเป็นตึกนะดูความเป็นตึกซะก่อนนะ ดูความเป็นตึกตินซะก่อนนะครับ อะไรอะเขาปลดล็อกอะไรมาใหม่เหรอ ต้นไม้เหรอทำไมมีอะไรมาใหม่ โอ้ปลดล็อกหลายอย่างเลย ต้นไม้ทั้งสองต้นแหละ อ่ามาในเมื่อเราไม่อยากจะสร้างใหม่เราก็ก๊อปครับเราก็วางไป แบมเอ้ยอะไรเนี่ย ก๊อปปี้ไง เออนี่ก๊อปปี้ไง เดี๋ยวนะตินขอรับนักเรียนก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ รับมา admit มาครับ admit มา มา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  มาเรียนอยู่ห้องหนึ่งทับสองดีกว่ามาลูกมา เออเดี๋ยวนะ ผมจะไปถอนนักเรียนจากห้องหนึ่งทับหนึ่งมาสองคนเดี๋ยวก่อน ผมจะไปถอนมาสองคนเพราะว่ามันมันเกินอ่ะ ถอนสองดาวมานี่โอเค แล้วโอ้เดี๋ยวดิถอนออกมามานี่มามาเรียนห้องหนึ่งทับหนึ่งนี่ฮะ โอเคมาอยู่หนึ่งทับสองโอเค แล้วผมจะรื้อเก้าอี้ออกตรงนี้สองตัว แบม แบมโอเคว้า นัก <laughs> เรียนตกเก้าอี้เออย้ายไปนั่งที่อื่นไปโอ้เจ็บเลยเจ็บเลย นัก <laughs> เรียนเจ็บขาเลยเอ้า เอ้า ทำไงน่ะห้องพยาบาลติวิจัยหรือยังเนี่ยห้องพยาบาล สามสิบแปด สามสาม สามห้า สามสี่ สี่สิบเอาคนนี้สิมา เอา ตินตินมีคนวิจัยห้องพยาบาลหรือยังเนี่ยฮะ แป๊บหนึ่งนะ เอ่อวิทยาศาสตร์เหรอ เป็นไงบ้างล่ะ เต็มไหม วิทยาศาสตร์เกือบเต็ม เป็นไงบ้างเต็มหรือยังเต็มเอียดเลยฮะ โอเค แล้วก็ สังคมไปอีกหน่อยไป สักแถวหนึ่งแล้วก็ ศิลปะ อ่ะโอเค หน้าเท่านี้ครับแล้วก็เดี๋ยวนะเอานี้เอาเป็น logic training โอเคตรงนี้ แล้วก็เป็น morning read ฮะเดี๋ยวนะ morning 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 read ตินเหมือนจะออกสำเนียงผิดนะเมื่อกี้ไปทำความสะอาด เอานักเรียนเจ็บขา ห้องพยาบาลไปไหนเนี่ย ฮะ ห้องพยาบาลไปทางใด อันนี้อะไรอะไรคือคืออะไร เหมือนตินจะวิจัยห้องพยาบาลนี่ไงเดี๋ยวแป๊บแป๊บอยู่นี่ไง ห้าสิบ อืม ห้าสิบแหละ ห้องพยาบาลไหนๆก็ไหนๆแล้วอะสร้างเลยแล้วกัน นักเรียนเจ็บขา ห้องพยาบาลเนี่ยนะห้องพยาบาล ห้องพยาบาลอยู่ประมาณตึกเก่าไหม ลงไปก่อนนะ มันใช้เท่าไหร่นะสิบแปดป่ะ สี่หนึ่งสี่หนึ่งสามสองสี่หกสี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่ห้ายี่สิบ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน อ่าประตูประตูประตู ไม่น่าเลยอ่ะไม่น่าถอนแบบตอนนี้เขานั่งอยู่อ่ะลืมไงคิดว่าแบบมันจะเหมือนเกมอื่นแบบถอนปุ๊บก็ได้เลยอ่ะ อ่ะเปิดเข้ามาก็ลงทะเบียนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวนะนี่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  โต๊ะอาจารย์เนี่ยมันต้องต้องนี้เปิดขึ้นมานี่มันโต๊ะแบบเหมือนโต๊ะจ่ายยาอย่างงี้ป่ะ ใช่ไหมลงชื่อเข้าใช้ป่ะ หรือว่าทำแผล มันคือโต๊ะทำแผลเปล่า เออมันคือโต๊ะทำแผลฮะ อืม โอเคงี้แล้วกัน อ่ะงี้เอองี้งี้งี้ เราจะต้องมีที่ชั่งน้ำหนัก นี่ชั่งเสร็จแล้วก็บอกอาจารย์เลยอะ เสร็จปุ๊บแล้วก็นี่ยืนนี่ เออยืนนี่แล้วก็บอกไปนู่นนี่วัดตัวเลขใช่ไหม สายตาสั้นหรือเปล่า เตียงนอนต้องกี่เตียงเนี่ย ฮะเตียงนอนกี่เตียงฮะ หนึ่ง หกฮะ หกเตียงเลยเหรอ จริงไหมเนี่ย จะไปวางยังไงพอหกเตียงถามจริง ฮะ งี้เหรอ หัวก็ชนหมดกันนี่ เอ้า เอ้า เอ้าหัวชนกันหมดอะเอ้า เอ้าหกเตียงเอ้า นอนชิดๆเลยเอ้า เอ้ยเกินไปหกเตียงอะ จริงๆนะเกินไป อ่ะอ่ะตรงนี้ก็ถ้าต้องการสองตัวก็เอ้า อยู่ข้างกันนี่เอ้า อืม อืม อืมเดี๋ยวนะมันต้องมีแบบหน้าตรงหน้าต่างนิดนึงไหม นี่แล้วกัน นี่อยู่ข้างอาจารย์นี่เออเอาไว้ให้อาจารย์ส่องครับว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราก็ได้รื้ออยู่ดีไม่เป็นไร เดี๋ยวนะเทมเหรอ อากาศไง นี่เอา ต้องเรียนจะร้อนไหมลูก อ่ะ อาจารย์ให้นี้ตัวหนึ่งอ่ะอันนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะอาจารย์นี่ผมให้อาจารย์ตรงนี้ฮะเป่าอาจารย์คนเดียวเลยนะ แล้วก็มีความแบบความร้อนนิดนึงไหม ความอุ่นๆนะตั้งตรงนี้อ่ะ รู้สึกเหมือนมีอะไรหลอกตานักเรียนไงใช่ไหม เออนักเรียนอาจารย์จะต้องขอใครที่แบบ มันต้องการ skill พิเศษอะไรไหมเนี่ย อ่าสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบสาม สามสิบแปด อ่ะไม่เป็นไรคนนี้ก็ได้ มาเลยมาอยู่ตรงนี้ครับอ๋อจะได้แบบสีชมพูด้วยเหรอ อ๋อโอเคนะเนี่ยเดี๋ยวนะอะไร ว้าว ทำไมเต็มล่ะ อ่ะเอามาเอามาฝากได้ไหมล่ะ เอามาฝากได้ไหมล่ะ เออขอฝากหน่อยได้ไหมล่ะ อืมเอาห้องน้ำมาฝากเธอได้ไหมเดี๋ยวนะ จะเอาอะไรไปฝากใครได้บ้างเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยจ้างครูมาเพิ่มครับเดี๋ยวให้มันผ่านตรงนี้ไปก่อน ตังค์จะหมดแล้วเหลือแปดร้อยกว่าบาทเนี่ย ไหนนักเรียนป่วยนักเรียนเจ็บขาอยู่ไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมเจ็บขาอ่ะฮะหายแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้ภาคเลย หายแล้วเหรอนี่อ๋อนี่ปีที่สองเหรอ อยากได้ตังค์อ่ะ <laughs> กู้ก็ไม่ได้แล้วนะเนี่ย ไม่มีเงินจ่ายคืน อ่ะขอตังค์หน่อย ได้มาพันแปดครับเก็บไว้จ่ายหนี้ นักเรียนติดลบไม่ไม่ใช่นักเรียนติดลบผอ.ติดลบลูกในกระเป๋าตอนนี้นะ เออแบบเริ่มแบบไม่มีความสุข <laughs> ไหนเป็นไงบ้าง อืมก็โอเคอยู่ครับ เอออันนี้อันนี้อันนี้เขาไปไหนกันเนี่ย ไปวิจัย โอ้ไปทัศนศึกษามาได้ มามามาลูกมาเรียนมา เออนะมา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  หนูอยากมาเรียนหนูก็มาลูก นะ อาจารย์ให้ลูกเรียนหนึ่งทับสองเลยลูกหนูอยากมาเรียนหนูก็มาห้องอาจารย์สร้างไว้ละ เออ สวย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  เหลือหมื่นหนึ่ง อืม อะอะไรอีก เสร็จแล้วฮะ เออเสร็จแล้วฮะ หมื่นหนึ่ง เหมือนเมื่อกี้ส่งห้องสามไปเหรอ นักเรียนจะต้องช่วยอาจารย์ <laughs> หาตังค์นิดนึงนะลูก เอาส่งทับสองทับหนึ่งแล้วกันนะส่งสองทับหนึ่ง ส่งไปสองทับหนึ่ง เดี๋ยวผมจะขอบวกพื้นที่เพิ่มนิดนึงนะเรียนนะผอ.จะสร้างให้ตรงนี้นะครับอ่าโอเค ใช่ไหมล่ะ แล้วผอ.จะทำอะไรนะเลยผอ.จะลบขว้างลูก อ่าลบขว้างหมดเลย นักเรียนบอกเอ้าเราจะเล่นอะไร เดี๋ยวก็บาดเจ็บใช่ไหมเดี๋ยวเจอสามคนนี้บาดเจ็บ เดี๋ยวคอยดูเหอะสามคนนี้บาดเจ็บ เล่นทรายไง ไอ้นั่นนะมัน ไม่ work มั้ง นี่ได้สองกับแปดอ่ะเดี๋ยวมันจะต้องมีอีกอันนึงที่เขาว่า entertain นี่ไง นี่สิบห้าสิบนี่ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้แบบเรียกแขกเรียกแขก เต้นเรียกแขกไงแบบเผื่อใครอยากเป็นเน็ตไอดอลไงต้องเต้นตรงนี้เลยเรียกแขกเข้ามาเล่นครับใช่ เรียกแบบเพื่อนๆเข้ามาเล่น อืมอันนี้เป็นแบบออกกำลังกายเหรอ เท่าไหร่เนี่ย สามสิบยี่สิบสิบโอ้โหสบายใจ นี่จับงี้ เออนั่นแหละนั่นแหละ นี่เป็นชิงช้าป่ะ ชิงช้าชิงช้า ชิงช้าอ่ะเล่นด้วยกันสองคนอ่ะอันนี้เป็นราวโหนบาร์ อ่ะตรงนี้ไป แล้วมันจะต้องมีอันหนึ่งใช่ไหมที่แบบเป็นของเล่นอันนี้ป่ะ บ้านอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบขมุบขมิบขมุบขมิบเนี่ย ใช้แบบกี่ช่องเนี่ย อ่ะโอเค Perfect นี่สองสี่เหรอ อ่าลงนิดนึงก็ได้เดี๋ยวน้อยใจใช่ไหม เออนี่อ่ะตรงนี้นี้ไปปุ๊บ แล้วอันนี้ก็จะมีแบบถังขยะเดี๋ยวตินจะเอาถังขยะวางตรงนี้ครับ จะต้องมีไม้กระดกแบบให้นักเรียนเขาเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอืม อ่าอันนี้เดี๋ยวนะ อันเนี้ยลงมาอันนี้เบรกไว้ก่อนเดี๋ยวจะชนจะชนเพื่อนนะอันนี้เบรกไว้ฮะ แล้วก็ไม้กระดกสักหนึ่งสองสามโอเคไม้กระดกสามอัน แล้วก็กลับไปที่หน้า Entertainment อยู่ไหนเนี่ย หืม ลาวบาร์ยังไม่ได้ทำเลยนี่ลาวบาร์นี่ อ่ะให้เล่นสักสักสองอันได้ไหมล่ะตังหมดเลย ตังติดหมดเลย กู้ได้ไหมอ่ะ ยังไม่ครบเลย โอ้แย่แล้ว ได้เดี๋ยวมาวางต่อครับไม่เป็นไรโอ้โหจักรยาน จักรยานพี่นั้นสีแดงพี่รู้ว่าชนกันเนี่ยเดี๋ยวถ้าให้สวยนะต้องขยับอีกเส้นหนึ่งอีกล็อกหนึ่ง เออพูดแล้วก็ทำเลยปะล่ะ ไหนตังที่ตินว่าจะไม่มีอ่ะก็มีนะตินก็มีตลอดนะ เออมาขยะยกหน่อยเออนี่ยกนี่อ่ะยกหน่อยอ่ะ ยกหน่อยเออนั่นแหละยกหน่อยอ่ะ ยกอีกนิดนึงอ่ะ เออเนี่ยเว้นไว้ช่องหนึ่งนี่คือจริงจริงนี่คือจริงเลยโอเค เอาแบบเน้นสมจริงฮะ เออแล้วก็บวกอีกช่องนึงเดี๋ยวนักเรียนเข้าไม่เอาจักรยานไม่ได้นี่เช็คถูกไปฮะ continue ต่อเลยเดี๋ยวก่อนนะ เอาแอร์มา เดี๋ยวก่อน มาปลดล็อกนะฮะ เราจะไปขายเมนูข้าวเพิ่มก่อน มีเมนูอะไรให้ขายที่ให้ตินขายเพิ่มมันเนี่ย อ่ะไชน่าเอามา มาเลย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  อืมไปไป ขายเพิ่มมาก็ยังดีเก้าสิบสองอ่ะ โอ้เดี๋ยวนะต้องเปิดอันนี้มั้ง พวกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกเอ่อโต๊ะเพิ่มโต๊ะหมูเนี่ยโต๊ะโต๊ะตรงเนี้ยโต๊ะเนี้ยเออเนี่ยมันต้องเพิ่มเข้าไปไง มันไม่มีที่ลงละโรงอาหารมันเล็ก เพิ่มอาจจะต้องทำโรงอาหารสองชั้นมั้งเนี่ย เออไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมีคนมาเล่นอยู่เนี่ยเนี่ยไม่โดดแล้วเนี่ยเนื้อเนี่ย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 ไอเราก็ติดเล่นไง จะสอบแล้วก็ติดเล่นไงเราอะฮะ เป็นไงบ้างผลสอบปีนี้เป็นไงบ้างฮะ after school ฮะจะเลิกเรียนละ จะสอบแล้วฮะเป็นไงบ้าง มาผลสอบมาครับแปดสิบสองคนเราวันนี้นักเรียนแปดสิบสองคน ทำข้อสอบสิ อันนี้คือห้องไหนอ่ะเราสามารถแต่งห้องใหม่ได้ไหม สกอร์สี่โอ้สกอร์หกร้อย มีใครแบบไม่เต็มไหมฮะแบบได้แค่แบบแค่ผ่านน่ะ โอ้โหเต็มหมดฮะ เต็มหมดเนาะ โอ้โหสุดยอดจริง Excellent ด้วยนี่ได้ตังค์ห้าหมื่น สุดยอดเป็นไงบ้างครับกับ Let's School ใน อี พี นี้นะครับเรียกว่าเราขยายตึกได้แบบผสมผสานมากเลยนะฮะแล้วก็เรา <laughs> เรามีสวนของเล่นใหม่นะที่ปลดล็อกอะไรมาอย่างเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็เหมือนจะมี เมนูอาหารใหม่ตรงนี้ด้วยแล้วก็แบบห้องเรียนหน่อยดูซินี่เรามีทำห้องเรียนใหม่แล้วเราก็รู้แล้วว่าว่ามันคือพรมนะฮะเราก็จะติดเล่นไงทีเนี้ยก็จะสวยแล้วห้องเรียนก็จะลายตาหน่อยนะครับแล้วก็ขยายห้องแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โหแต่ตังค์ติดลบอยู่นะ <laughs> ยังไม่มีตังค์เหมือนเดิมนะครับอ่ะ เหมือนเดิมครับถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตินทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับว่าโรงเรียนเราเนี่ยขยายตึกแน่ๆล่ะแต่ว่าจะขยายยังไงตังค์จะพอหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันนี้ตินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ